สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเอาใจสายซิ่งกันนะคะ พูดถึงเรื่อง Day Trade ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใครๆหลายคนให้ความสนใจกันมากๆ และถามกันเข้ามาตลอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะว่า Day Trade เนี่ยเขาหาหุ้นมาเทรดกันยังไงได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วเขาทำยังไงกันบ้าง เอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับใครที่ยังไม่เคย Day Trade หรือว่าสนใจ หรือแม้แต่กำลังเทรดอยู่นะคะ ลองมาดูคลิปนี้กันได้ รับรองว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วหลังจากคลิปนี้ก็ยังมีคลิปสอง Day Trade อีกด้วยนะคะ ติดตามกันได้ ในคลิปสองเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์โค้ชเบียร์วนนท์นะคะ ซึ่งเป็นสาย Day Trade ที่นับถือเลยนะคะ ว่าแกเก่งมากจริงๆ ก็ตอนแรกจะรวมกันอยู่ในคลิปเดียวกัน แต่เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็เลยแยกเป็นสองคลิปนะคะ ยังไงฝากติดตามได้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่อง Day Trade นะคะ ที่ได้รับมาจากช่วงที่แข่ง Super Trader Season สอง ค่ะ ก็ประมาณ สาม ปีได้แล้วมั้งคะ ตอนนั้นที่ไปสมัครแข่งนะคะ เพราะว่าอยากจะได้ความรู้ เพราะเขาบอกว่ามันจะมีจัดสัมมนาฟรีเรื่อยๆ แล้วมันเป็นการแข่งหลายๆเดือนนะคะ ก็มีสัมมนาอะไรที่เราสนใจจะฟังอยู่ แล้วทีนี้เขาให้เลือกทีมค่ะ ก่อนจะเข้าไป เราก็ตัดสินใจสุดท้ายเลือก Day Trade เพราะว่ามันเป็นหัวข้อที่ เอ้ย เรายังไม่เคยสัมผัส ยังไม่รู้ว่า เอ้ย มัน Day Trade ยังไง แล้วเขาจะสอนอะไรเราบ้าง อยากจะไปรู้เทคนิคตรงนั้นค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ย เขาจะให้เราเทรดเองอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือต่างคนต่างเทรดอยู่ที่บ้านเลย เก็บคะแนนไป กำไรขาดทุน อ่ะ ก็เก็บเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยมีความรู้ที่ให้มาในห้องไลน์ หรือว่าไปฟังสัมมนาอยู่แล้ว เกี่ยวกับ Day Trade คือในกลุ่มเราก็จะเน้น Day Trade ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นทีม Day Trade แต่ตอนนั้นเราเรายังทำไม่เป็น ก็ไม่ได้เทรดตามนั้น เราก็เทรดตามสไตล์ของเราไป แบ่ง position sizing เก็บ กำไรขาดทุนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตามแผนเราไป มันก็เข้ารอบค่ะ ในช่วง ช่วงแรกเนี่ยโอเคเลย เพราะว่าไม่ได้ต้องมีความกดดันอะไร เทรดตามความ ความถนัดของเราอย่างนี้ค่ะ แต่ช่วงหลังเนี่ยค่ะ ที่พอมันเริ่มเข้ารอบ final ไป มันจะต้องไปแข่งที่สตูดิโอนะคะ ตอนนั้นเนี่ยกฎการแข่งในแต่ละรอบช่วงนั้นน่ะมันจะเป็น day trade ก็คือว่าซื้อขายภายในวัน ซื้อตอนเช้าแล้วก็ต้องทำกำไรขายจบวันจบวัน ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เราเริ่มกดดันละ เริ่มแบบจะต้องมาเก็บข้อมูลความรู้ว่า เออเราต้อง day trade ยังไงบ้าง เลือกหุ้นยังไงบ้าง มันมีเทคนิคอะไรยังไง โอ้โห ตอนนั้นคือทางทีมโค้ชเนี่ยค่ะ เขาก็ติวมาให้ติวทุกวันเลยนะคะในตอนเข้ารอบตอนสุดท้ายนั้นประมาณกี่คนนะ สิบสอง คนหรือไงเนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆลดลงสุดท้ายเหลือ สาม คน ก็จบมาได้ที่ สาม นะคะ ตอนนั้นถือว่าเกินความคาดหมายจริงๆค่ะ เพราะว่าช่วงท้ายนี่มัน ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนนั้น ถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าไปแข่งตรงนั้นเนี่ย ประสบการณ์เรื่อง day trade เอย ดี ดับเบิลยู อะไรต่างๆเนี่ย เราได้หลายอย่างจากตรงนั้นมาเลยค่ะ ทีนี้ day trade ช่วงนั้นนะคะ มันคือเราต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก มันเกินแบบเกินกว่าที่เราจินตนาการเลยอย่างนั้นค่ะ มันไม่ใช่อะไรง่ายๆที่แบบว่าจะทำกำไรได้ทุกวัน ก็เข้าใจนะคะว่าส่วนใหญ่คนที่ลงทุนหรือว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาลงทุนเนี่ยจะสนใจ day trade แน่นอน เพราะว่าเราจะมีความเข้าใจว่า เออ มันสามารถจะเป็นสร้างกระแสเงินสดให้เราได้ทุกวัน ค่อยๆเก็บกำไรทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่จริงๆนะคะ สรุปให้ฟังเลยว่า day trade เนี่ยยาก ยากที่สุดเลย คือมัน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดมากมายค่ะ เดี๋ยวเนี่ยจะมาพูดให้ฟังวันนี้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างประสบการณ์ที่ได้มาทำการบ้านยังไง แล้วก็รายละเอียดที่เราต้องดูมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวมาลองฟังกันดูเลยนะคะ มาเริ่มดูจากหน้าจอที่ใช้เทรดตอน day trade ตอนนั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ทางซ้ายเนี่ยเราก็เป็น list การบ้าน คือหุ้นที่เรา เราจับตาดูเอาไว้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนี่จะเป็นตัว sector ก็คือเป็นกลุ่มหุ้นที่เขียวลบ เขียวก็คือบวก แล้วก็แดงก็ลบนะคะ ในวันนั้น เราก็จะดูว่าวันนั้นเนี่ย นี่ดูคร่าวๆว่า เออ sector ไหนเป็นตัวนำตลาดอย่างนี้นะคะ ทางช่องนี้ก็จะเป็นช่อง ticker ค่ะ เอามาดู ticker ที่มันวิ่งนะคะ ดูคร่าวๆ แต่ถ้าใครมีจอแยกออกไปเนี่ย หลายจอก็สามารถเอา ticker ไปดูได้ เพราะว่าคนที่ day trade เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดู ticker มาเป็นหลักก่อนเลยนะคะ ว่ามันมี ticker ไหนแวบแวบแวบขึ้นมา เหมือนเขาดูซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สำหรับตัวเองเนี่ยดูไม่ได้นะ <laughs> คือมันดูแล้วตาลายอ่ะ เราดูไม่ออก แต่ถ้าคนที่ชอบเนี่ยเขาจะดูเพลินเลยนะคะว่า เอ้ย ตัวนี้มาดูลักษณะว่า ไม้ที่มาเนี่ยมันเป็นไม้ใหญ่ไม้เล็ก แต่ก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ ไม้ใหญ่ไม้เล็ก เราต้องดูความต่อเนื่องดูอะไรหลายอย่างมากกว่านั้น ไม่ใช่จับแต่ว่าเห็นตัวนี้มาตุ้มนึงแล้วเอามาเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แล้วที่สำคัญคือ ถ้าโดยเฉพาะเป็น ticker ที่เราทำการบ้านไว้แล้ว หุ้นตัวที่เราทำการบ้านไว้แล้วจะดีมากเลย ไม่ใช่ดู ticker เสร็จแล้วหวดเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เขาเอา ticker มาเสร็จแล้วก็รีบมาดูกราฟ นอกเสียจากว่า เออ เขามั่นใจแล้วว่าเห็น ticker แล้วมันเป็นแนวที่ใช่ มันจังหวะนะว่าวันนี้มันต้องเล่นแน่ เออ อย่างนั้นนะได้นะคะ อันนี้คือไว้ดู ticker นะคะ นี่สำหรับแบบจอมีจอเดียวอย่างเงี้ยต้องดูทุกอย่างในจอเดียว อันนี้เพราะนี่มันเล็กนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ดู bid offer ค่ะ bid offer ของหุ้นตัวที่เราจะโฟกัสนะตอนนั้นนะ อ่า แล้วก็ทางนี้ก็เป็นกราฟนะคะ ส่วนทางซ้ายนี่เป็นกราฟใหญ่ เราก็จะดูกราฟ day ค่ะ เอ่อ ไม่ใช่ว่า Day Trade แล้วจะดูแต่กราฟเล็กอย่างเดียวนะคะ เขาจะดูภาพใหญ่เป็นหลักด้วยค่ะ อันนี้ดู Day เนี่ย เวลาทำการบ้านทุกวัน หรือว่าหุ้นที่เราเก็บไปทำการบ้านตอนเย็น เขาจะดูทั้ง Day มาก่อน หรือ Week ด้วยซ้ำนะคะ Week Day แล้วมาดูที่ Action Time Frame ก็คืออาจจะเป็น Time Frame ห้า นาที สาม นาที อะไรแบบนี้ เพราะว่าต้องการดูความเคลื่อนไหวเร็วๆ ใช่ไหมคะ ดู หนึ่ง ชั่วโมงมันก็ไม่ไหวเนาะ ก็ดูประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ก็เลย เลยใส่ให้เป็นตัวอย่างนะคะ ห้า นาที ซึ่งเป็น Action ทางขวา แล้วก็ดู Day อยู่ทางซ้าย ต้องการดูแนวว่าใน Day เนี่ยมัน มันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะมี Volume ด้วยค่ะ เขาก็ให้ความสำคัญกับ Volume นะคะว่ามันแท่งไหนมี Volume บาง Volume น้อยอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้ว moving average เนี่ย indicator อื่นๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่ความถนัด แต่อย่าไปใส่เยอะ เพราะว่ามันจะรก แล้วก็ทำให้การตัดสินใจช้าลงนะคะ อันนี้ที่ใส่ moving average คือเป็น คือมันเป็น indicator ยอดฮิตของเรา คือเราชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนั้นใส่เป็นแบบ rainbow อ่ะ ก็คือแบบมันเป็นชั้นๆ แต่สำหรับตัวเองคือไม่ได้ ไม่ได้สับสนนะคะ เราดูออกอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง ใช้ ใช้เพื่ออะไรแบบเนี้ย ทีนี้ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะไปแก้ให้มันเหลือสองเส้น ก็เลยเก็บเอาไว้เท่านี้นะคะ อันนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างหวังว่าจะไม่งงนะคะ แต่ แต่ว่าอย่างโค้ชที่สอนนะคะ แกไม่ แกเทรดกราฟเปล่าเลย ไม่มี indicator อะไรทั้งสิ้นนะคะ แกก็แค่มาดูแนวรับแนวต้าน เท่านั้นเอง เท่านั้นเลยจริงๆนะคะ แต่สิ่งที่แกทำอ่ะ คือทำ ทำการบ้านหนักมาก ที่จะเลือกหุ้นเข้ามาในตรงนี้นะคะ ว่าเราจะเฝ้าหุ้นอะไรในวันนั้น หุ้นที่อยู่ตรงนี้เนี่ย จะต้องรู้ เราจะต้องรู้ story ทั้งหมดก่อนว่า ตัวนี้มันคืออะไร แล้วทำไมเราถึงเอามันเข้ามานะคะ มันมีความน่าสนใจยังไง เอ่อ เราจะเลือกหุ้นตรงไหนมาใส่บ้างนะคะ มันก็จะมาจากนี้ค่ะ ที่เราใส่อันนี้มาให้ดูคือเป็นหุ้น top gainer นะคะ ยี่สิบ ตัว พวกสีฟ้าๆนี่คือแบบ ceiling อย่างเงี้ย top gainer เอามาจากไหน ก็ไปเอามาจากนี้นะคะ เอ่อ ที่ตรง เอ่อ เว็บ Settrade นะคะ นี่นะ settrade dot com นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตรงหุ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ จัดลำดับ top ยี่สิบ ranking นี้ค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีอันนี้มูลค่าซื้อขายกับปริมาณไม่ใช่นะ มาดูตรงนี้ค่ะ ราคาเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันดับกับราคาลดลง ยี่สิบ อันดับ เราก็ดูตรงนี้ค่ะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันดับ เราก็เก็บอันเนี้ย มาดูทุกวัน เขาดูกันตรงนี้ทุกวันนะ นี่คือหนึ่งใน list ที่เขาดูนะ มันคืออย่างนี้ค่ะ หลักการคือเขาต้องการจะดูหุ้นที่เป็นกระแส ก็ต้องหาหุ้นที่เขาจะเล่นกัน Day Trade เราต้องหาหุ้นที่มันกำลังจะมาถูกไหมคะ ที่เขามีมีรายใหญ่กำลังสนใจอย่างเงี้ย ที่เขากำลังจะเล่นกันน่ะ มันต้องมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบเวลาที่เขาจะเล่นมันจะต้องแบบมี cycle อะค่ะ แบบว่าไม่ใช่ว่าเล่นวันเดียวจบ มันอาจจะมีบ้างที่วันเดียวจบแต่น้อย เดี๋ยวมันจะต้องมีลากขึ้นตบลงแล้วก็ไปอีกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา มาเก็บมันนะคะ จากใน top ยี่สิบ เนี่ย top ยี่สิบ ranking เราจะเห็นความเคลื่อนไหวค่ะ มันเหมือนกับว่าเราจะแกะรอยอะเป็นนักสืบ ดูเก็บได้ ตอนนั้นที่ทำนะคะ มีเก็บไปเป็น list เลยนะคะ มีมีตารางชีตเนี่ย วันนี้เก็บไปเลย ยี่สิบ ตัว มีอันนี้ แอล พี เอ็น เอส เอ็ม ที เอ เอฟ ซี แล้วก็แต่ละตัวไปดูกราฟ ดูกราฟ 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 และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ต้องไปดูหุ้นมันอีกนะ เราก็คลิกขวาตรงเนี้ย ไปดูที่แท็บมัน อันนี้คือที่โค้ชที่เก่งๆเนี่ยเขาดูกันแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น Day Trade มันไม่ใช่แค่ว่า เห็น ticker เปิดกราฟดู bid offer แล้วหวดเลย มันไม่ใช่ แต่ว่าหุ้นเหล่านั้นเนี่ยที่เขาสามารถตัดสินใจได้ภายในเสี้ยววินาที ต้องบอกว่าเสี้ยววินาทีจริงๆนะคะว่า จะซื้อหรือจะ cut loss เนี่ย เพราะว่าเขาทำการบ้านมาแล้วค่ะทำการบ้านมาหนักมาก เขาถึงได้มองออกหมดเลยว่าหุ้นตัวนี้ถ้าตัวนี้มานะ มันจะเกี่ยวข้องกับตัวไหน อย่างอันเนี้ย แอล พี เอ็น เขาก็มาดู เขาอาจจะดูว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นใคร แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองอ่ะ บางบางทีเนี่ยเราเห็นเลยว่า เอ๊ะ เนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่แบบเกี่ยวข้องกันหรือว่ารายเดียวกัน แล้วหุ้นมันจะทำให้มีนิสัยยังไงแบบนี้แบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะดูอย่างเช่นว่า หุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ก็ดูบริษัทหลักทรัพย์ตรงนี้แท็บนี้นะคะ มันจะมีว่าหุ้นตัวนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมก็คืออสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างใช่ไหมคะ เราก็รู้อยู่แล้ว แอล พี เอ็น นะ เป็นอสังหานะ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติเราดูทุกๆตัวเนี้ยเราจะเห็นว่า ตอนนั้นที่ทำชีตนะคะ เราก็จะเห็นว่า เออ แอล พี เอ็น อสังหามา สมมุติว่ากลุ่มอสังหามันมาพร้อมๆกัน ถ้า แอล พี เอ็น นำก่อน เดี๋ยวก็จะมีตัวอื่นตามมาตามมา แล้วเราก็จะไปหาได้ว่าตัวที่มัน lagging คือมาช้าที่สุดที่มันยังไม่มาเนี่ยในกลุ่มเหลืออะไรบ้าง ไม่ใช่ไปหวดทันทีนะคะ ก็เอาตัวนั้นแหละไปเข้า list นะคะ แล้วก็จับตาดูว่าหุ้นมันอาจกำลังจะทำพฤติกรรมอะไรฟอร์มตัวอยู่ และรอเบรกเพื่อตามกลุ่มที่นำตลาดมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราอาจจะเห็นว่าช่วงนี้แบงก์กำลังตกแบบนี้อ่ะเราก็ไม่ได้สนใจกลุ่มแบงก์แต่กลุ่มไหนกำลังมาเราต้องรู้ เช่น สมมุติกลุ่มเหล็กกำลังเล่น กลุ่มเหล็กชอบมาพร้อมกัน อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าในหุ้นกลุ่มเหล็กมีอะไรอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย สำคัญมากนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงหน้ากราฟกันนะคะ หน้ากราฟกันต่ออ่าสมมุติเรามาดูนะคะ อย่างตอนนี้เรามีหุ้นอยู่ ยี่สิบ ตัว ซึ่งเป็น top gainer แต่จริงๆ มันไม่ใช่มาจาก top gainer วันนั้นทั้งหมดนะคะ คือ top gainer เราไปใส่ใน list ตรงนี้แค่เป็นแบบ ตรงนี้มันจะเป็นตัวแบบที่เรากรองมาแล้วอะมันเป็น top gainer หลายๆหลายๆวันติดๆกัน ตัวตัวใน list เนี่ย เป็นตัวที่เราแบบคัดมาแล้วว่า เอ้ย มันน่าจะเล่นเร็วๆนี้แหละ ภายในวัน สอง วัน สาม วันเนี่ย ก็มาใส่ตรงนี้เอาไว้ แต่ตัวอื่นที่เราไม่มาใส่เนี่ย เราทำการบ้านไว้แล้ว ถ้าเกิดเราเห็น ticker มันมา เราอาจจะรีบเอามาเปิดกราฟดูก็ได้ค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้นะคะอ่าสมมุติว่าเราเห็น แอล พี เอ็น อันนี้เห็นกราฟแล้วเนาะอ่าประมาณนี้นะ เห็นไหมคะ มันมีจังหวะที่ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ย่อแล้วกลับมาขึ้นอีก ตรงนี้ขึ้นแรง ขึ้นแรง ขึ้นแรง ขึ้นแรงแท่งแรกเนี่ย ช่วงแรกๆ ไม่มีใครเข้าทันหรอกนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมา มาเมื่อไหร่ แต่เขาอาศัยจังหวะที่เดี๋ยวมันจะกลับมาเล่นอีกที ตรงนั้นแหละเมื่อไหร่นะคะ ที่ ที่เขาชิงจังหวะกันให้ได้ แล้วก็อ่าดู เอส เอ็ม ที นะคะ เอส เอ็ม ที เห็นไหมคะ มันก็ขึ้นใน day พวกนี้นี่คือกราฟเขาไม่ได้สนใจว่ามันจะต้องเป็นกราฟสวยขึ้นในในแบบเป็นเทรนขึ้นขึ้นขึ้นเหมือนแบบพวกหุ้นใหญ่ๆอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเขาจะสนใจว่ามันจะมีสัญญาณว่าเขากำลังเก็บของหรือว่าอะไร หนึ่ง หาจากตรง top gainer ที่กี้บอกใช่ไหมคะ แล้วก็สองต้องไปอ่านข่าวค่ะ อ่านข่าวในตรงเอ่อนี่นะคะ โทษนะคะ กลับไปอีกทีนึง เดี๋ยวจะงงๆกันอีก นี่ที่หน้า set ค่ะ set dot or dot th เขาก็มาอ่านข่าวกันนะคะ ข่าววันนี้อะไรแบบนี้ ข่าวย้อนหลัง ข่าวนี้ต้องระวังนะคะ เราต้องอ่านข่าวที่เป็น fact แล้วก็ต้องมีอีกเรื่องนึงก็ต้องดูพวกรู้ว่าปฏิทินหลักทรัพย์เป็นอะไร ตัวไหนที่เดี๋ยวจะจ่ายปันผลอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีผลกับราคาใช่ไหมคะ กลับมาดูที่กราฟกันต่ออีกทีนึง อ่า เอส เอ็ม ที นะ แล้วก็นี่นะคะ เห็นไหมพอเราลากมา เอส เอ็ม ที มันก็ขึ้น bid offer ตรงนี้ ที่เราลากมาดูกราฟเนี่ยคือสมมุติเราเห็น ticker อ่า อ่า ทรัพนะ มาแล้ว มันมี ticker เข้า อันนี้สมมุติมันยังไม่ไม่มานะ เห็นไหมคะ โอ้โห ทรัพนี่คือแบบวิ่งกึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแบบเปิด gap ทุกวันอะกี่วันแล้วคิดดู มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร ถ้าเกิดอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่นี่ต้องรู้มันอาจจะมีข่าวอะไรมาก่อนไหม ใช่ไหมคะ มันมีสัญญาณตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้ย่อลงมา แล้วเริ่มนี้ขึ้นมาแล้วเบรก ตรงแท่งนี้เนี่ย ตรงแท่งนี้พอเปิดเบรกไปเป็นแดง แต่อีกวันนึงเปิด gap หนีขึ้นไป จริงๆ ถ้าคนที่เขาเทรดอ่ะเขาเข้าไวออกไวอยู่แล้ว พอเปิดอีกวันนึงเข้าไปเนี่ย แล้วเราลงมา ถ้าสมมุติเกิดมันไม่ขึ้นจริงอ่ะ มันลงเนี่ย ย่อกลับลงมาเนี่ยก็เป็นจุด cut ก็ต้องรีบออก เราก็ต้องตัดสินใจกล้าออกได้ แต่อันนี้คิดดูดิ โอ้โห มันขึ้นเยอะมากอ่ะ ถ้าดูใน time frame เล็กนี่เห็นไหมคะ ย่อแล้วขึ้น ย่อแล้วขึ้นที่แนวเดิมเลย ตรงนี้เหมือนตบลงมาหลอกนะคะ ชุดนี้ ขยายหน่อย นี่ชุดนี้เหมือนตบลงมาแบบหลุดตรงนี้ แต่พอสวนกลับขึ้นไปยืนได้ตรงนี้พวก day trade เขาก็ต้องเข้ากันนะคะ ก็จะมีจังหวะเข้าอ่ะ ถ้าถ้าเข้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบเข้าที่ buy on dip ก็คือย่อแล้วมาเข้า บางคนชอบเข้า break out ชอบเข้าตรงนี้ จุด cut loss จุดอะไร เราก็ต้องวางแผนเอาไว้ให้ให้ได้ก่อนที่จะนี่เลยนะคะ แล้วอย่ามั่นใจเกินไป คือเข้าแล้วไม่ไปก็ต้อง cut ถ้าเราเข้าผิดติดๆกันสามไม้อย่างเงี้ยควรจะเลิกเลิกก่อน เพราะว่าเราต้องมานั่งดูทำการบ้านว่า เอ้ย หน้าเทรดเราผิดปะวะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเราแบบเอ่อทำการบ้านมาดีแล้วอะมันไปทุกตัวแต่เกิดเราเข้าผิดจังหวะอย่างเงี้ย แสดงว่าเก็บมาทำการบ้านก่อน อย่าเพิ่งเราผิดผิดผิดอย่ารีบลุยนะคะ คือเราผิดแล้วเนี่ยเราเอามาย้อนกลับมาดูแล้วมานั่งทำการบ้าน แก้ไขข้อผิดพลาดค่อยไปลุยอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้คนเขาสำเร็จกันนะคะ บางทีเราเลือกถูกแล้วเนี่ย เราไปดื้อดึงกับมันอะเข้าเลือกตัวถูกแต่เข้าผิดจังหวะ คัดคัดคัด แล้วเราก็ยังจะไปดื้อดึง เออ ก็โดนมันหลอกไปอยู่นั่นแหละ เพราะว่าก่อนมันจะไปมันจะมีตบลง แล้วก็ค่อยไปตบลงแล้วค่อยไป ถ้าเราเข้าผิดย้อนกลับมาดูแล้วเราจะเห็นภาพที่เราอาจจะไม่เห็นในตอนที่เรามี position นะคะ เพราะมุมมองมันจะต่างกัน อ่า ทรัพนะ มันขึ้นปึ้งปึ้งอย่างนี้นะคะ แล้วดูตัวนี้นะคะ ตะกี้นี้พอดีมีเปิดมาดูนิดนึงแล้ว มันมีตัวนี้ค่ะ ดู เอส ที เอ นะคะ อ่า เอส ที เอ เห็นไหมคะ ในกราฟ day ตรงนี้ เอ้ย มันขึ้นแบบเหมือน มันแบบกระโดดเปิด gap เปิด gap เปิด gap เหมือนกันเลยอะเหมือนกับไอ้ทรัพเลย ก็เลยอย่างนี้ค่ะ พอเราเห็นสมมุติเราไล่ดูอย่างเงี้ย เราต้องดูแล้ว เฮ้ย ทรงมันคล้ายๆกันเลย ตัวอื่นมันไม่เห็นจะต้องเปิด gap อะไรขนาดนี้เลย มัน มันเจ้าแบบ <laughs> รายใหญ่เขากลุ่มเดียวกันไหมเนี่ย หรือหุ้นสองตัวนี้มันเกี่ยวกันยังไง เราก็ต้องไปดูนะคะ อ่ะ อย่างน้อยเราต้องไปดูว่า ทรัพ กับ เอส ที เอ เป็นหุ้นกลุ่มเดียวกันไหม เราก็ไปลองเปิดดูอย่างที่ตะกี้นี้บอกนะคะ ไปดูที่ Set Trade แล้วก็ตะกี้อ่ะตัวนี้นะคะที่ Trap เราก็คลิกขวาแล้วเปิดไปนะ Trap กับตัว เอส ที เอ ใช่ไหมคะ เปิดไป อ่า แล้วเราก็ดูนะคะ เน็ตช้านิดนึง อ่า เอส ที เอ เรามาดูที่หลักทรัพย์นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ ดูว่ามันอยู่กลุ่มไหน อ่า กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารก็คือเกษตรและกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ คือเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร อันนี้ของตัว เอส ที เอ นะคะ สีตังนะคะ แล้วมาดูที่ ทรัพ กันนะคะ ก็คือไทยรับนะคะ ทีรับ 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 เออ เรียกผิด <laughs> เรียกได้หมดนะคะ เราไม่รู้จักชื่อมัน <laughs> กลุ่มอุตสาหกรรมเห็นไหมคะ เป็นกลุ่มเดียวกัน ก็คือเป็นเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้เลยเป็นมือใหม่หรืออะไร เราก็ต้องไปหาดูว่า เอ๊ะ กลุ่มนี้หรือว่าสองบริษัทนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วมีอันอื่นที่มันเกี่ยวข้องกันอีกไหม ที่มันน่าจะมา หรือว่าสองตัวนี้เนี่ย ลักษณะแต่ก่อน history เนี่ย เขาเคยเล่นกัน แล้วมันเป็นยังไง แต่อย่างน้อยเนี่ย เราต้องไปดูกลุ่มนี้ค่ะ ว่าทั้งหมดมันมี มันมีหุ้นอะไรบ้างในกลุ่มนี้นะคะ สองตัวนี้วิ่งไปแล้ว มีตัวอื่นวิ่งเหมือนกันไหม หรือว่ายังไม่วิ่ง วิ่งนิดนึง อ่ะ เราก็เอาตัวอื่นเนี้ยมาทำการบ้านได้ ก็ยกตัวอย่างนะคะ เป็นอย่างนี้เป็นต้น ก็คืออันนี้เป็นการหาหุ้นค่ะที่แบบว่าจะเราเราจะมาเล่นในแต่ละวันใน day trade แต่ว่าเวลาการจะเข้าจะอะไรเนี่ยเขาต้องมีการดู bid offer อีก ดู ticker มาแล้วแล้วก็มาลากเข้ามาดูกราฟ เสร็จแล้วมาดู bid offer จังหวะในการเข้าว่าว่าเอ่อช่วงนั้นเนี่ยจะไปแล้วเลยหรือเปล่าทำไมเขาต้องดูหาจังหวะที่จะเข้าไปเลย เพราะว่าเอ่อเราจะได้ไม่ถือรอนานนะคะ บางทีถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่ไปทันทีเนี่ย มันอาจจะผิดจังหวะ แล้วเราอาจจะโดนตบโดนหลอกลงมาก่อนนะคะ ก็ทำให้เอ่อถ้าเรามี cut loss ที่เผื่อไว้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดอย่างโค้ชเนี่ยทีมโค้ชที่สอน ก็แกก็ค่อนข้างแบบจังหวะดีมากๆเลยจริงๆนะคะ แก cut สั้นมากๆ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่แม่นขนาดนั้น เราอาจจะเผื่อ stop loss ที่มันไม่ไม่แคบจนเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันแคบจนเกินไป แล้วมันก็ทำให้เราบั่นทอนอะถ้าเกิดเราโดน cut เยอะๆนะคะ นี่เขาก็จะดู bid offer bid bid บาง bid หนา มันเป็นยังไง แล้วก็ไม่ใช่แค่บางกับหนาอย่างเดียวนะคะ bid บาง bid หนาช่วงไหนด้วย ช่วงที่แบบกำลังจะเบรกหรือว่าเบรกไปแล้ว ตรงนี้สำคัญหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่เคยดูเนี่ย ไม่เคยเทรดแบบนี้มาก่อน มันมีรายละเอียดหลายอย่างเห็นไหมคะใน day trade ที่เราจะต้องดูและต้องไว ถ้าเราไม่เคยทำอาจจะสมมุติใครสนใจนะคะ ก็เอา template นี้ไปใช้ดูได้เลยนะคะ ไปลองสร้าง template ตัวเองดู แล้วฝึกดูก่อนค่ะ เพราะอย่างที่เขาดูกันแล้วเขาไวเนี่ยหนึ่งคือเขาทำการบ้านมาหนัก เขาทำการบ้านทุกวัน โดยทำให้เขาแทบจะรู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย แอล พี เอ็น นะ นิสัยมันเป็นแบบนี้ อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติ เออ มัน มันมาแล้วอะตัวไหนจะต้องมาอีก คือเขาเคยดูมาแล้ว รอบที่แล้วเขาก็เคยเทรดแบบนี้มาแล้ว หรือว่าอะโซล่านะ มันเป็นแบบนี้ story มันเป็นมายังไง bid offer มันต้องลักษณะไหน มันถึงเตรียมกำลังจะไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ค่ะ สอนให้ทางทีมโค้ชเขาเนี่ยเก่งกันมากๆ คือมีความรู้ว่าแบบคือทึ่งมากเลยตอนนั้นที่เรียนกับโค้ชนะคะ แกก็แชร์ให้หมดแบบความรู้เยอะมาก แต่เราก็ไม่ได้สามารถทำได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ถามว่าถ้าเรามาดูเนี่ยพอจะรู้ไหมพอจะได้ไหมก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าให้ไปโฟกัสแบบนั้นทุกวันเนี่ยบอกเลยว่าทำไม่ได้ มันต้องใช้พลังงานเยอะเยอะเยอะจริงๆนะคะ มันเยอะมากสำหรับใครที่สนใจ Day Trade ก็ลองดูก่อนก็ได้นะคะ ในเรื่องหลักการว่าจะทำยังไงเนี่ย มันมันต้องอาศัยประสบการณ์มากๆจริงๆ มันไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ได้เลยรวดเร็วอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วการ Day Trade ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขายตอนสี่โมงเย็น คือซื้อเสร็จแล้วต้องรีบขาย เพราะตรงนั้นเนี่ยมันคือแบบอ่ะเราไม่มีเงินไม่สามารถจะห่อได้ คือใช้เป็นแบบเครดิตอะอย่างนั้นเสี่ยงมากนะคะ โค้ชที่เขาเล่น Day Trade เนี่ยเขาวางเงินเต็ม คือไม่ได้ใช้พวกอะไร margin หรืออะไรหรือเป็นการอะไรนี่เลยนะคะ วางเงินเต็ม Day Trade หมายถึงว่า เล่นแล้วหุ้นมันกำลังจะไปมันต้องไปเลยอะไปณตอนนั้นหรือว่าเขาอาจจะห่อข้ามไปรอปาขายตอนเช้าวันรุ่งขึ้นพอลักษณะหุ้นบางตัวมันมันมันจะมาแบบปิดเย็นน่ะมันมาวิ่งตอนเย็นเสร็จแล้ว พอตอนเช้าอ่ะก็มีเล่นอีกชุดหนึ่งก็ไปก็ไปทำกำไรช่วงนั้นได้ก็มีนะคะแต่ถ้าเรา day trade แล้วถือไป สองสาม วันมันไม่ไปเอ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วมันอาจจะไม่ใช่จังหวะเราคงไม่ใช่แล้วนะคะอันนั้นก็ต้องค่อยมาปรับอีกทีนึงค่ะ เราทำการบ้านหนักมาแล้วนะคะแล้วเวลาตัดสินใจ action อะไรเนี่ยก็ต้องไววินัยต้องดี cut loss ก็ต้องห้ามต่อรองนะคะ มันมันหลายอย่างมากผิดนิดนึงเนี่ยเสียหายเลยนะเพราะว่าเวลาเห็นมันขึ้นขึ้นแรงๆเนี่ยลากยาวๆปื้นแล้วตบลงมาเนี่ยทีเดียวหายไปหมดเลยเราขายไม่ทันจังหวะการตั้งซื้อตั้งขาย ก็สำคัญมันเขาก็มีเทคนิคว่าจะต้องทำยังไงให้ให้ให้เราไม่จั่วดอยอ่ะไม่ใช่จั่วไปเสร็จ เอ่อส่งคำสั่งซื้อไปเสร็จ market ปึ้งไปที่ high ที่สุดเลยอย่างเงี้ย คนที่ส่งคำสั่งไม่เป็นก็มีความเสี่ยงตรงนั้นเหมือนกันนะคะ และสำหรับคนที่พอร์ตเล็กต้องการปั้นพอร์ตนะคะ โค้ชเขาก็เคยแนะนำว่า ให้ทำแบบนี้นะคะพอเราไม้แรกสมมุติว่าเราทำการบ้านมาตอนเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเริ่มเทรดในวันจันทร์คือเริ่มต้นวันแรกของสัปดาห์ในการเทรดเนี่ยอ่ะเรามีทุนอยู่สมมุติว่าอ่ะ หนึ่งแสน บาทอย่างนี้นะคะเราลงไป day trade โดยการแบ่ง position size แล้วว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่ตามที่เรารับความเสี่ยงได้สมมุติ สองพัน นะคะคือ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เราจะขาดทุนไม้เนี่ย สองพัน ไม้แรกเนี่ยจะต้องเน้นมากๆนะคะคือโค้ชบอกว่า มันเกี่ยวกับ mindset คือเราต้องอยากจะเริ่มต้นให้มันดีอ่ะแบบว่าเก็บกำไรให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นไม้แรกให้ระวังไม่ใช่แบบ มั่วๆไปก่อนเลยพยายามหาหุ้นที่เรามั่นใจและเป็นท่าไม้ตายของเราคือแบบนี้น่าจะใช่แน่นะคะคือเน้นๆเลยไม้แรก สมมติเข้าไปเสร็จเราได้กำไรมา สองพัน ได้กำไรมาเสร็จนะคะเก็บกำไรมา สองพัน เป็น แสนสองพัน แล้ว step ต่อไป เข้าต่อใช่ไหมคะ ให้แบ่งนะคะคือ ถ้าเกิดว่าเราขาดทุนลงมาพันหนึ่งก็เลิกเลิกเลยนะคะเก็บกำไรไปก่อน หนึ่งพัน นะคะให้เรามีกำไรแต่ว่าตอนที่ไม้ที่สองเนี่ยไอ้ตรง หนึ่งพัน นั้นน่ะมันใจเรามันจะดีขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเรามี สองพัน เป็น buffer แล้วแบบเรามีกำไรเก็บสะสมมาแล้วนะขาดทุน หนึ่งพัน ไม่เป็นไรเอ้ยยังมีอีกพันนึงอะเก็บกลับบ้านได้แบบนี้ค่ะแต่ไม่ใช่ได้กำไรมาก่อน สองพัน แล้วเอาไป bet ทั้งหมดหรือว่าพอไม้ที่สองกลายเป็นขาดทุน สามพัน แบบนี้คือไม่ได้นะแบบนี้จะถือว่าแบบ มันทำให้ mindset พังอะเสียคราวนี้ไปไม้สามไม้สี่ก็แย่เลย อันนี้ก็คือเป็นหลักการที่โค้ชแนะนำนะคะก็คือหลักๆเลยคือเราต้องมีกำไรก่อนไม้แรกเนี่ยถ้าถ้าเราแบบยังเสมอตัวหรืออะไรก่อนเนี่ย ระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็ต้องเน้นๆเลยหาท่าเด็ดๆ ท่า ท่าช็อตเด็ดของเราเลยว่าเข้าไปเนี่ยอันนี้น่าจะปลอดภัยหุ้นนี้เราทำการบ้านมาดีมากมันต้องมา พอได้กำไรมาเสร็จเอากำไรตรงนั้นเนี่ยค่อยไปต่อยอด สมมติพอไม้ที่สองเราได้กำไรอีกอ่ะได้กำไรมาพันหนึ่ง ก็มาเป็น สามพันละเราก็เอาตรงเนี้ยอีก สองพัน ไปต่อยอดไปเบิ้ลเบิ้ลได้ อันนี้คือสิ่งที่โค้ชอะโค้ชเบียร์แกสอนมานะคะทำให้เขาสามารถกล้า bet ในไม้ต่อๆไป ที่เห็นแกกล้า bet เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหแก bet ไปมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคือแกเก็บกำไรมาแล้ว มีการแบ่งพอร์ตจัดสรร ต้นทุนกำไรอยู่ในหัวอยู่แล้วค่ะ ถ้าแพ้เท่านี้ก็เลิกหยุดสำหรับวันนั้น เดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่แบบนี้นะคะ สำหรับคลิป Day Trade ในตอนแรกก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตาม Day Trade ตอนที่สองนะคะ ซึ่งจะเป็นการสัมภาษณ์แล้วก็แชร์ประสบการณ์จากโค้ชเบียร์นะคะ โค้ชเบียร์วนนท์นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสาย Day Trade น่าจะรู้จักแกอยู่แล้ว ตอนแรกจะเอามารวมอยู่ในคลิปเดียวกัน แต่รู้สึกคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เพราะว่าเรื่องของแกเนี่ยมันน่าสนใจมาก แล้วก็เดี๋ยวแกอนุญาตให้สัมภาษณ์ได้ด้วยก็ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงมันก็คงจะไม่ไม่สั้นๆเกินไปก็เลยแบ่งเป็นสองตอนดีกว่านะคะ ก็ไงเดี๋ยวฝากรอติดตามในคลิปหน้าได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าใน Day Trade ตอนที่สองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ